สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ร้านขนมหวานพระเครื่องนะคะ ก่อนอื่นนะคะ เบอร์โทรร้าน 0644419878 แล้วก็ QR code ไลน์ด้านล่างนี้เลย มีเบอร์โทรเดียวนะคะ แล้วก็ที่ร้านมีบริการเก็บเงินปลายทาง มีจัดส่งให้ต่างประเทศ แล้วก็มีบริการรับเช่าด้วยนะคะ สามารถทักมาทางไลน์ได้เลยนะ มาดูรุ่นนี้กันนะคะ เป็นเลสหลวงพ่อรวยนะคะ ปาสาธิโกนะคะ รุ่นรวยเจริญสุขนะคะ น่าเก็บมาก เลี่ยมทองคำแท้ทั้งหมดนะคะ สายก็แปะทองคำหมดเลยนะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ สวยงามมาก เป็นทองคำแท้ รับประกันแท้ เลสแท้นะคะ แล้วก็แท้ทันหลวงพ่อเลยนะ ถ้าสนใจก็ขอภาพเพิ่มเติมได้นะคะ นี่นะ ถ้าอยู่ไม่ไกลมากก็มีบริการจัดส่งให้ใกล้ๆเลยนะคะ นี่นะ หลวงพ่อรวยปาสาธิโกนะคะ เลทตอนนี้เกเยอะมากนะคะ รุ่นรวยเจริญสุขนะ ปี 2556 นะคะ นี่นะ สวยงามมาก เปิดอยู่นะคะ 55,000 บาทนะคะ 55,000 บาท ตอนนี้ทองคำขึ้นแล้วนะ 55,000 บาท รับประกันแท้ให้ทั้งเลททั้งทองคำเลยนะคะ นี่นะ เลี่ยมมาให้แล้วเรียบร้อยนะคะ พร้อมใช้เลยสำหรับท่านผู้ชายนะคะ คุณผู้ชายทั้งหลายนะคะ ที่อยากได้นะคะ แท้ทันหลวงพ่อเลย รุ่นรวยเจริญสุข 55,000 บาท รับประกันแท้ให้ทั้งคู่ทั้งเลทแท้ ทองคำแท้นะคะ ตลอดชีพ แล้วก็สนใจติดต่อได้ที่เบอร์นี้เลยนะคะ 064 นะคะ 4419878 นะคะ มีเบอร์นี้เบอร์เดียวเท่านั้น แล้วก็ QR code ไลน์ตรงนี้เลยนะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวจะมาลงเรื่อยๆนะคะ เป็นวิดีโอสั้นนะคะ นี่นะ ไปแล้วค่ะ ขอบคุณค่ะ